เข้า carpool lane นะคะ จริงๆไม่ต้องเข้าก็ได้เนาะเพราะว่ามันแบบ มันไม่ได้รถติดแต่ว่า มันก็ขับสบายไม่มีรถสวนไม่มีรถข้างๆ carpool lane ก็คือ สองคนขึ้นไปนะใน รถแต่ว่า เราเป็นรถไฟฟ้าก็ รัฐบาลเขาให้ใช้ได้เลยและ
เรียกว่า special exemption
ก็เป็น special นะคะ แบบว่าข้อยกเว้นหมายถึงว่า นั่งคนเดียวก็ขึ้น carpool lane ได้ เฉพาะรถที่เป็น electric ไฟฟ้าเท่านั้นนะคะ ดีก็จะได้ประหยัดเวลาขึ้นอีก
ต้องไปทำ ต้องไปทำติ๊กเกอร์มาติดท้ายรถ
แต่ก็ต้องขออนุญาตก่อนว่ามีสติกเกอร์ ส่งเอกสารไปขอสติกเกอร์ เพื่อที่จะแบบว่า ติดท้ายรถเวลาตำรวจเห็นก็อ๋อ นี่แบบว่าเป็นรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย ขึ้นได้ จะได้ประหยัดเวลาช่วยได้มากนะ เวลาแบบเนาะใช่ไหม รถติดอ่ะ แล้วไปทำงานนะ ถ้าเกิดใช้แบบขึ้น carpool นะ แบบแป๊บเดียวถึงอ่ะ สบาย สะดวกสบายมาก
สวัสดีครับ ก็ วันนี้ภรรยาผมจะพาไป ช่วยผมทำงานนะครับ ที่ผมทำทุกวัน
ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็ไป เขาเรียก subcontract กับ Bimbo Bread Company ก็เป็นบริษัทขายขนมปังนะครับ ก็เหมือนกับว่าผมเป็นพ่อค้าคนกลางไปรับขนมปังจากโรงงานมาส่งตามตลาด ก็กินคอมมิชชั่น กินค่านายหน้า ค่านายหน้าหมายถึงค่านายหน้าหมายถึงนี่ในที่นี้หมายถึงว่าต่อชิ้นนะครับ อย่าง ก็ได้อย่างได้ชิ้นละประมาณ 40 เซนต์50 เซนต์ประมาณนี้ครับ แต่ว่าเราขายประมาณวันละสองสามพันพันชิ้น2,000ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ season แล้วแต่วัน ก็จะไปแต่ละตลาดแต่ละที่แต่ละที่เราก็จะเข้าไป ดูไปทำออเดอร์แล้วก็ส่ง ก็ มีลูกน้องไป pick up ของที่โกดัง
ผู้ช่วยใช่ไหมชื่ออะไรอะไร
อะไรครับเป็นเม็กซิกัน <coughs> ส่วนผมก็ไม่ต้องวิ่งไปโกดังก็มาวิ่งแค่วิ่งมาแค่ครึ่งทางเพราะเขาจะไป pick ไปโหลดของใส่รถบรรทุกแล้วก็มาเจอผมที่เล้าแล้วเราก็ ทำช่วยกันตอนนั้น แล้วผมมี12ตลาดนะครับ แต่ว่าวันนี้วันเสาร์วันนี้จะเข้าแค่7หรือ8ตลาด ตั้งแต่มีช่วงโควิด-19 มัน ทำ มันไม่ดีอยู่แล้วโควิด-19 แต่ว่ามันทำให้ธุรกิจผมดีขึ้น เพราะว่า คนไปกินนอกบ้านน้อยลง คนเข้าร้านอาหารน้อยลง เพราะ คนบางคนก็ไม่กล้าเข้ากินนอกบ้านเลย ไม่กล้าสั่ง to go เลย ก็จะ ไปตลาดซื้อมาทำกินเอง เพราะฉะนั้นยอดขายตอนนี้จะขึ้นกว่าปกติเยอะมาก แต่ช่วงนี้มันก็เหมือนกับ down ลงมานิดนึง down คำว่า down หมายถึงว่า ช่วงแรก ๆ ที่มีโควิด-19 นะครับ ช่วงนั้นแบบ crazy มากหมายถึงว่า เดินเข้าตลาดทุกวันเนี่ย shelf เนี่ยโล่งเหมือนกับช่วงที่แบบว่าคนเนี่ยแบบสต็อกของกักตุนของเหมือนกับว่ากลัวกันนะครับ แต่ช่วงนี้คนเริ่มไม่กลัวอย่างนั้นแล้ว และแต่ก็ยังขายดีกว่าช่วงปกติ ถ้า compare กับช่วงปกติ ก็ตลาดก็จะมีตลาด Vons นะครับ มีตลาด Ralph มี Smart Final มี Target มี Super A มี Restaurant Depot มี Grocery Outlet ก็ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันเป็นไง
โอเคนี่ก็มาถึงแล้วนะคะ ทำการเปลี่ยนรถก่อน เราจะเอารถคันนี้ไปขนของอีกทีหนึ่ง ส่วนรถคันนี้ก็จอดทิ้งไว้ข้างหน้าร้าน ตลาดวอนส์ เดี๋ยวจะต้องโหลดของขึ้นรถ เนี่ยไม่ค่อยอยากจะให้เรามาด้วยเลย บอกว่าเราเกะกะการทำงาน
นี่ก็ตลาดหนึ่ง เดี๋ยวเราก็มา
อัน นี้ก็อีกตลาดหนึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมาเสิร์ฟเขา
ตลาดนี้ busy มาก แต่ว่าเรามี space น้อย มีที่ให้วางของน้อย
ใช่บรรยากาศรอบๆนะคะ ลูกสาวนี่จะมาช่วยนะเนี่ย
ไม่ค่อยมีคนนะครับ แต่ตำรวจจะเยอะมาก ตำรวจจะขับไปมาตลอด ขับเข้าซอยนู้นออกซอยนี้ตลอดทั้งคืน แต่คนทั่วไปจะไม่ค่อยมี
นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งของคนไทยในอเมริกานะคะ ใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอคนไทยไม่ค่อยมีทำ
ก็มีนะ ก็หลายคนอยู่นะ
น้อย
ก็อนกอนน้อยอะไรไง
อาชีพหลักโอ้ก็แค่นั้นเอง
อืม เดี๋ยวแล้ว อืมต้องเติมน้ำมันหรือเปล่า
เพิ่งเติมเมื่อวาน
อ๋อค่ะ รถคันนี้ก็ยังขับสบายอยู่นะ ก็ยังใช้ได้อยู่ นี่ก็เป็นการจัดของอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะเอาของเก่าออกนะคะ แล้วก็เอาของใหม่ วางขึ้นเชลฟ์แล้วก็จัดให้สวยงาม
Rotation rotation เดี๋ยวว่า
ก็ rotate ของเก่า
ของเก่าไว้ข้างหน้า ของใหม่ข้างหลัง
ของ ทำงานคล่องแคล่วว่องไวมาก นี่อย่าลืมจ่ายค่าแรงนะ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ เมื่อกี้เสร็จแล้ว
มาละ
ที่นี่วอน ตรงนี้ยอดขายเป็นไง
ดีที่สุด
นั่นไงมาแล้วอเลน ผู้ช่วยคนสำคัญ เพิ่งมาถึงนะคะ นี่ขับจากซิลมาใช้เวลาประมาณ 45 นาทีเหมือนกัน โหลดของเสร็จก็มา เป็นเจอกันที่จุดนัดพบ มาแล้ว
That's all? How many we have? Didn't look like 19.
Yeah, 19, huh?
นี่ของทั้งหมดของเรา
Hey, honey. Half an hour. Thank you. Your tip?
Yeah.
You put it in?
Huh?
You put it in?
Yeah. Restaurant Depot stuff.
We get a lot.
No. It's nine pieces, nine, nine. And then the handheld's already adjusted for whatever you gave Charles.
เดี๋ยวจะทำการโหลด ของเข้าตลาดนะคะ ตอนนี้กำลังเช็คของกันอยู่
60 at least Artesano. 60, 20, 80, 80, 90.
Yeah, 'cause they don't have any white, just wheat.
Yeah.
กำลังออเดอร์ของเช็คของกันอยู่ นี่กำลังจัดของที่เราออเดอร์มาที่จะส่งตลาดวันนี้นะคะกำลังเช็คอยู่ว่ามีกี่ชิ้นแล้วก็เขาแบ่งเข้าตลาดมีกี่ชิ้นใช่ไหม
อืม
โอเคทำงานง่ายดีนะมันไม่ร้อนใช่ไหมถ้ากลางวันร้อนมาก
อืม
ตอนกลางคืนก็จะตอนเช้าๆนี้ก็แบบรู้สึกว่ามันอากาศดีเย็นสบายเสร็จเร็วเสร็จกี่โมงเสร็จประมาณ
แปดเก้า
8-9 โมงเนาะ
วันนี้โอเควันนี้ออกมาไม่
<laughs> ที่นี่เยอะไหม
Huh?
You see that the Donald Trump is sending the army to Minneapolis?
Do you really need that?
Yes. He needs some sort of order.
You get a national guard. What happened?
The national. Yeah.
But it the people that come out, I think it's stupid too. It's not the right time to come out. And
พูดถึงที่คนมืด เขา
yeah, and right now, have you seen the number in past 2 days?
โดนตำรวจ แบบ
The number that infected because they posted, they update it every day, right?
ตำรวจที่
Hey, they opened the restaurants today, huh?
แบบทำเกินกว่าเหตุนะคะที่เป็นข่าวกันอยู่
Yes,
Yesterday?
ตอนนี้ เขากำลังประท้วงกันอยู่
that's true.
Yeah, the barber shops and all that.
ใน downtown เขาก็ปิด
Seem like now we going to get a second wave right now.
Yeah, I'm not.
downtown เพราะ ว่าเขาประท้วงเรื่องเนี่ยแหละค่ะที่แบบว่าทำให้คน
I cut my own hair yesterday.
Are they still closing the freeway?
ที่ชื่อ อะไรนะ
The 110 was closed yesterday.
คนที่ชื่อฟลอยด์อะ
The protesters.
For what?
ที่เป็นคนมืดที่เขาแบบ
Because the protester?
Yeah, the 2 nights ago was the 101, but yesterday was the 110.
ไปใช้ แบงค์ 20 แบงค์ 20 ดอลลาร์ปลอมซื้อของแล้วคราวนี้
Idiot.
Yeah.
ตำรวจก็ทำเกินกว่าเหตุทำให้เขาเสียชีวิต ตอนนี้ก็ประท้วงกันอยู่ใน downtown ก็ทั่ว US เลยตอนนี้ ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเนาะ นี่ก็เป็นเซเว่นถาดอันนี้ก็เป็นยี่ห้อของเราเองนะคะ ของบริษัทเราที่เราส่ง ราคาอยู่ที่ประมาณ 14 เหรียญเกือบ 15 เหรียญ มันก็จะเป็นชิ้นใครชิ้นมัน บางที่เขาบางร้านกาแฟหรือร้านแบบขาย snack อะไรอย่างเงี้ย ขายขนมเขาก็จะรับไปขายอีกทีนึงเป็นชิ้น ชิ้นละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็เขาเรียกอะไรเซเว่นทาน cinnamon รส cinnamon หวานมากเราคนอเมริกันชอบทานหวานหวาน
อันนั้นเขาเรียกว่า breakfast section
ส่วน section นี้ก็จะประมาณว่าเหมือนกับอาหารเช้าพวก snack อาหารเช้า
พวก snack พวก breakfast อาหารเช้า
อันนี้ก็เป็นเบเกิล เบเกิลนี่ก็ขายดีมาก เบเกิลที่นี่มันก็จะเป็นหนึบๆนะ แข็งๆ แล้วก็ชาทานกับครีมชีส ก็จะมีหลาย ๆ ยี่ห้อและเอ้ยหลาย ๆรสอันนี้ก็จะ
เบเกิลมัฟฟินอาหารเช้า
อันนี้รสธรรมดาก็คือแบบ plain ธรรมดาไม่มีรสชาติอะไรมากนอกจากรสขนมปัง อันนี้ก็จะเป็นบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ อันนี้จะเป็น raisin ก็คือลูกเกดนี่ก็มีหลายรส มีรส garlic มีรสอะไรอีก รส onion นะคะ ไปย่างแล้วก็ทาครีมชีสก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งหนึบๆ
The Owned by same company.
โอเค อันนี้ก็เป็น Olive แต่อันนี้ไม่ใช่ของเรานะ แต่ก็เป็น same บริษัทเดียวกัน แต่ของเราก็แยกออกมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ขนมปังแถวนะ อันนี้ยี่ห้อนี้ของ เขาเรียก Buttermilk Bread อันนี้ก็คือของ ตลาดให้บริษัทเราผลิตให้ มันก็จะราคาถูกลงไป คือตลาดนี้เราส่งอยู่ที่ ยอดอยู่ที่540เหรียญก็ 20%ก็ประมาณ100กว่าเหรียญเนาะ ใช่ไหม เออ100กว่าเหรียญตลาดนี้เราจะได้อยู่ที่100กว่าเหรียญ อันนี้ก็คือขนมปัง แถวนะคะ ยี่ห้อ Artesano มันชื่อ Artesano Bread
ขนมปังที่ขายดีที่สุด
อันนี้เป็นขนมปังที่ขายดีที่สุดนะคะ
ใน USA
Really? โฆษณาของ อันนี้อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆมันจะ หนึบๆเนาะใช่ไหม มันจะไม่แข็งแล้วก็จะไม่นิ่มเกินไปอ่ะมันอร่อยอร่อยจริงๆ ใครที่ยังไม่เคยลองนะขอแนะนำเลยยี่ห้อนี้ อันนี้ยอดขายอันนี้ สูงสุดของเรา อันนี้ก็เป็นขนมปังอีกแบบหนึ่งเขาเรียก sourdough sourdough นะคะ มันก็จะเปรี้ยวๆนิดนึง เอ้า
แต่สต็อกไม่มีอะ ของขาดของขาดเต็มเลย
ของ ช่วงนี้ของขาด
ของนี่ก็ไม่มี
shelf สังเกตว่า shelf จะโล่งเพราะว่า
อ่ะ
คือหา ของที่มาผลิตไม่ได้นั่นเอง เพราะช่วงโควิดอะไรก็หายากขึ้นนะคะ โอเค ตลาดนี้เราเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปต่อที่ตลาดอื่น นี่ก็ตลาดโล่ง พวกของ frozen พวกเนื้อ พวกอะไรอย่างเงี้ย พวก อาหาร frozen นี่จะเป็นอาหารที่ขายดีมากๆเลย แต่ช่วงนี้คนก็สต็อกของ ก็ไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็เป็นเพราะว่า หมูเนื้อขาดตลาดนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าในโรงงาน ที่ผลิตเนื้อสัตว์ จะมีคนงานติดโควิดกันเยอะ เขาเลยสั่งปิดโรงงานชั่วคราว ของก็จะขาดโลก นี่ที่เราจะต้องเข้าไปส่งวันนี้นะคะ มีเบอร์เกอร์ ขนมปังที่สำหรับทำเบอร์เกอร์ แล้วก็ sourdough แล้วก็มี อันนี้ด้วย ขนมปังที่ทำแซนด์วิช
ทำไมต้องทำ
วันนี้เราก็รอเอาของที่จะเข้าไปในตลาดนะคะ รอให้คนมาเปิดประตู เนี่ยมาแล้ว
มีคนมาเปิดแล้วเหรอ
กำลังเดินมาแล้วเห็นเงา นี่ก็เป็นการทำการจัดเรียง ของตลาดนี้นะคะเพิ่งได้เข้ามา ตลาดนี้อะไรขายดีสุดคะ
นี่
อ๋อ Artisanal ตอนนี้ on sale เหรอ ใช่ไหม
เนี่ยแต่ว่ามันยังถ้ามันเซลล์จริงๆ คือขายดีจริงๆ คือต้อง299
อ๋อ
299 ไม่ใช่349 3
ยังแพงอยู่
นี่ display นะ นี่ไม่ใช่ shelf นะ
อ๋อ นี่ display ก็หมายถึงว่าขึ้น display ก็คือเอาของที่ on sale มาขึ้น
เอาของที่ on sale มาขึ้น
ส่วนใหญ่ตลาดนี้จะมีแต่คนเอเชีย มาช็อปนะคะ
มันอยู่ในเอเชียทาวน์
อืม เขาจะชอบทานขนมปังที่
คนจีนกินขนมปัง
ยี่ห้อนี้ คนจีนชอบขนมปังอันนี้นะ
นี่เรามาเจอฝูงนกยูงที่ตลาดด้วยนะ เอาขนมปังให้มันกิน ไปไหนล่ะ มากินเร็ว นี่ไงขนมปังเยอะแยะเลยลูก Come on โอ้เยอะแยะเลย ออกมาเยอะมากแถวนี้มันจะใกล้ใกล้ตรงที่เขาอยู่อาศัยนะ มันจะออกมากิน ไปไหนแล้วล่ะ ไม่มีตัวไหนมากินเลย มันสงสัยมันกลัว ไปไหนหมด เดินไปทางนู้นละ เยอะมากค่ะ ระหว่างรอ โหลดของลง ให้ชมบรรยากาศรอบๆ นกยูงสวยมาก <laughs> สวยจริงป่ะ ไปไหนกันหมดแล้ว มากินขนมแล้ว
โอเค นี่ก็เป็นตลาดสุดท้ายที่เราจะมา ส่งของสำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็ เวลาประมาณเกือบ8โมงแล้ว เดี๋ยวจะเข้าตลาดแล้วนะ โอเค เจอกัน
How everything เลย
Good, good, just tired, you know?
I yeah.
วันนี้ก็เสร็จจากตรงนี้แล้วเราก็กลับบ้านได้นะคะ ก็ขอจบ
Yeah, same thing.
รายงานคลิปแต่เพียงเท่านี้
Same thing. I got somebody.
นี่ตลาดสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตลาดนี้อะไรขายดีสุด
ทุกอย่าง
ทุกอย่างขายดีมาก โอเคก็จะปิดคลิปโดยการที่ ไปจ่ายตังค์โอเค ระหว่างเรา พ่อบ้านทำงานเราก็ช็อปมาได้ประมาณนี้ ผลไม้ค่ะ นิดๆหน่อยๆโอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ